สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เข้าครัวกับแป้งนะคะ แป้งก็จะพาเพื่อนๆทุกคนค่ะมาทำแซนด์วิชง่ายๆนะคะ ไว้กินกันตอนเช้าหรือว่าเป็นอาหารว่างเวลาเราหิวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ สำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะมีตัวขนมปังนะคะ อันนี้แป้งใช้เป็นแบบโฮลวีตนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนไม่ชอบก็เปลี่ยนได้เนาะ แล้วก็มี แฮมนะคะ ไส้กรอกค่ะ ชีสนะคะ ตัวนี้เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็ผักตามชอบเลยนะคะ เนยนะคะ อันนี้เป็นน้ำแซนด์วิชนะคะ เป็นครีมแซนด์วิชสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มีซอสพริกกับซอสมะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะเปิดเตานะคะ ใช้ไฟอ่อนเนาะ วอร์มเตาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไป อันนี้เราจะมาเตรียมตัวของไส้กันก่อนนะคะ ตามด้วยแฮมได้เลยค่ะ กลิ่นหอมมาก ไส้กรอกไว้ตรงกลาง จริงๆแฮมจะเอาไปเวฟก็ได้นะคะ ไส้กรอกจะเอาไปเวฟก็ได้ แต่ว่าเราอยากได้ความหอมของเนยของกระทะนะคะ เดี๋ยวเราก็เลยเอามาย่างบนเตาเอาเนาะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เนยจะไหม้ ย่างไว้แบบนี้ประมาณ3นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบแบบกรอบๆเกรียมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาจนแบบว่าเป็นที่พึงพอใจของแต่ละคนเลยเนาะ สำหรับตัวไส้นะคะ เมื่อกี้แป้งลืมพูดไปใครชอบแบบไหน ใส่แบบนั้นได้เลย อย่างเช่นว่าไม่อยากได้แฮม แต่อยากได้เป็นเบคอนอย่างเงี้ยก็เอาเบคอนมาใส่ได้ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการทำไข่ดาวค่ะ นี่ต้องช่วยหน่อยนะคะ เราไม่มีพิมพ์เนาะ ช่วยยกเตาให้น้องเขาเซตตัวก่อนนะคะ ถึงจะปล่อยเนาะ เพราะว่าแป้งไม่มีพิมพ์ที่มันเป็นแบบวงกลมรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้วิธีนี้เอาได้ ปิดฝาแล้วก็พักไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนอื่นต่อเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แป้งก็จะมาหั่นตัวชีสนะคะ ไว้ใส่ในไข่ดาวตอนที่เขาใกล้จะสุกแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำตัวซอสอีกตัวหนึ่งเพิ่มนั่นก็คือซอสไส้กรอกนะคะ เอาไส้กรอกนะคะมาหั่น เป็นชิ้นเล็กๆ ค่ะ หลังจากที่ไข่ดาวเริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ เอาชีสมาใส่ ปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ ใช้ไฟอ่อนตั้งทิ้งไว้จนกว่าชีสจะละลายนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามมาด้วยซอสพริกนะคะ เท่าๆกันเลย คนได้เลยค่ะ ใครมีผงออริกาโน่ใส่ด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบอีกเลยเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็พักไว้นะคะ นี่นะคะ ชีสและไข่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ไส้ของแซนด์วิชก็เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเรามาประกอบร่างแซนด์วิชกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะวางที่แรปอาหาร ขนมปังแผ่นแรกนะคะ วางลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ ไส้แซนด์วิชสำเร็จรูปลงไป ทาให้ทั่วนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ แฮม วางลงไปนะคะ ตามด้วยขนมปังอีก1แผ่นค่ะ ใส่ซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นนะคะวางผักค่ะ ตามด้วยไข่ดาวนะคะ วางขนมปังลงอีก1ชั้นค่ะ ทาด้วย ไส้แซนด์วิชเหมือนเดิมนะคะ แฮม1แผ่น ด้วยขนมปัง จากนั้นนะคะเราก็จะทำการห่อด้วย ที่แรปอาหารนี้นะคะ ห่อไปเลย ค่อยๆกดนะคะ ให้แน่นหน่อยนิดนึง ให้รู้สึกว่าแน่นแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ พับเก็บหัวท้ายนะคะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แซนด์วิชของเราทั้ง2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาผ่ากันนะคะ เขาเรียกว่าตัดเนาะไม่ได้ผ่า <laughs> ตัดแซนด์วิชนะคะ หั่นออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ชิ้นที่2นะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แซนด์วิชนะคะ สำหรับแซนด์วิชนะคะ 1 ชิ้น 1 ชิ้นแบบนี้เนาะ 1 ชิ้นนะคะ ก็คือประมาณอยู่ที่ 50 บาทนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับกินตอนเช้าหรือว่าไปเป็นของว่างตอนแบบยามบ่ายเวลาที่เราหิวๆนะคะ ได้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อร่อย มัน มีความหอมเนยนะคะ แล้วก็ ชีสมันก็จะเป็นเค็มๆมันๆเนาะ บวกกับตัวซอสไส้กรอกที่เราทำอ่ะ มันจะเป็นซอสพริกกับมะเขือเทศใช่ไหม มันก็จะตัดกันได้ดีเลยค่ะ โอเคเลย ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามหรือว่ามารับชมนะคะ คลิปต่อไปแป้งจะทำอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ กินกัน